ข้าวขาหมูที่นี่คืออร่อยมากปิ้งดีมากเลยที่อร่อยอันนี้ก็คือกล้วยทอด
อยากเจอคุณฟุ๊ก
อยากเจอคุณฟุ๊กเหรอ
โดนท้องเหมือนแม่โบทเลย
ทำไมน่ารักกันนะ ใช่เราอยู่บ้านอยู่ใกล้กัน
มันมาก
มันมาก มันมากเลยใช่ป่ะ
ขับเองด้วยนะ ขับเอง
พาออกเรือแล้วนะคะ โอ้โห
ฮะ ไม่ได้ชอบขับรถให้ฮะมีมันไม่มีทางเลือก โอ้โห ขับเองฮะเรือวนไปวนมา ชิลมากครับ อากาศดีกำลังสวยจริงๆนะคะ พาหนูนาตาชานะคะ มาเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์เป็นรอบสุดท้าย เราอยู่ใน Jungle Cruise
Um, uh, okay, it's coming back up. Everybody, duck! Duck! Duck!
อ๋อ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 
ตดใส่กาเลย
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
อาเหม็นไหม
ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
<sighs>
<laughs>